สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องอนันต์นกเขาใหญ่ครับ EP นี้ ก็ ขี่มอไซค์เหมือนเดิมครับผม ขี่มอไซค์ตื่นสายหน่อยครับผมสวัสดีตอนสายๆครับ สวัสดีเลิกงานดึกครับผมเข้างานก็ไม่เป็นเวลาครับผมก็เลย ออกมาสายหน่อยวันนี้มากับทีมงาน 2-3 ท่านครับผม นัดไว้หลายท่านแต่ไม่มาสักท่านครับผม ไปไหนหมดนะไม่ว่ากันครับ
ทีมงาน
ก็ไปหา ที่ใหม่ๆดูบ้างครับผม วันนี้เอาเป็นเจ้าปิ่นครับผมเจ้าปิ่น นำแสดงตัวเดียวพอ มามอไซค์มาหลายตัวไม่ได้เกะกะครับผม พลุงพลังเอา
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวครับสวัสดีครับอาจารย์แว่น
ครับสวัสดีครับ
เอาตัวไหนมาครับวันนี้
คือเก่านะครับหมูหนึ่งจัด
หมูหนึ่ง ครับพเนียด
แต้มหนึ่งแล้วครับ
ใส่โอ้โห แมนบอเฮามาจากบ้านวันนี้คือจัดไว้เถอะ โอ
หมูอยู่บาทแถมห้มด โอ้คู่ดีดีตรงนี้คู่อย่างเดียวดอกยังคู่คักแถ
ดี ดีโอ
หวี
้
ว่าเขาว่าเงี้ยกันคู่หน้าบาดเท่าวะเรียงคู่เนี่ย
เตี้ยโต
เก่งเก่งเก่ง
โอ้อาหาครับผมมันๆครับ
เอาอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง
อีกคนนะครับสวัสดีครับจันจู
ครับสวัสดีครับ
มาจากไหนครับนี่
ลงมา
ลงมาครับวันนี้ครับ
หลงมาจากไหนเตี้ย โอ้
เออ
มานกไม้เนาะ
เอานกไม้มาครับ มาฝึก กับอันบักอ้างครับ
โอ้เจ้าอ่างคือเก่าครับนกไม้มาฝึกเนาะ
ครับ
ครับผมมันยังครับผมนี่
ยังมาทันหมานครับ
โอเคครับสิหมานมื้อนี้ละเดี๋ยวไปนี่นกหลาย
ครับ
ไว้
ครับผม
เริ่มจากนี้ไปนกหลายครับนี่
ไปเลยนกไหล มื้อนี้ทางไหนทาง เบียดตรงสงขลาเราเหรอ
เป็นตรงสงขลา
เอาหนีน้ำท่วมเนาะทางภาคเหนือน้ำท่วมเขาก็ลงทางใต้ตัว
นี่น้ำท่วม โอเคครับผม
ครับผม
ไปครับผมมันๆครับ
ไปมาอันครับผมเยี่ยม
สวยแล้วสวยแล้ว
อันนั้นนกเขางี้ก่อนครับหรือว่าอันนั้นดังงี้ก่อนเขาเอิญน่ะโอ้ยผู้ใดมาใส่คือใส่ซื้อคือ
อันนั้นดังไง หัวหน้ายงหัวหน้ายง
อันนั้นดังงี้ก่อน
จานยงนั่นดังไงสันว่า
ที่แรกวันผู้ใดอันนั้นดังงี้ว่าบึกจักโอ้จันนั่นตัวไหนวะไปเดียวกันว่าได้หมานครับหมานเก่าแล้วครับผมสวัสดีครับ
ไปครับผม มัน
ไป
อ่ะครับผมเรียบร้อยจนได้ครับผม เรียบร้อยจนได้ครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นครูอ่างหรือเปล่านะครับพี่น้อง น่าจะเป็นตัวที่เรียกอยู่ ใน พุ่มแถวนี้ครับแต่ตัวนี้ออกมานี่ เขตคนละเขตกันไม่กล้าข้ามมา ครูแป๊บเดียว กระโดดเลยครับผม ต้องไปเช็คในกล้องครับว่า เป็นครูอ่างหรือเปล่าเพราะว่า ได้ยินเสียงแว่วๆว่าครูอ่าง โอเคครับ ครับผมเฉลยเจ้าปิ่นนะครับผม แต้มแรกแล้วครับสายแล้วโอ้โหกว่าจะมาแต้มแรก เอาซะสายเลยครับ เป็นนก ตัวเล็กมากเลยครับพี่น้อง มีแต่ข้างหน้าไม่มีตัวเล็กมากเลย ตัวผู้ครับผม เยี่ยมครับผม นกตัวเล็กตัวเล็กแต่แข้งใหญ่ครับผม แข้งใหญ่ขาแข้งสั้นดีครับ ตัวเล็กมากเลย โอเคครับผม รอรุ่นไม้ต่อไปครับ ครับผมมาเลยครับจันแว่น
โอ้แน่นอนว่าหมู่หนึ่งไหม
ที่
สามแต้มแล้ว
สามแต้มแล้วติ
แต้มสี่มาเหยียบ
โอ้มันติดยังคือว่าเหยียบ
โอ้ยจังหวะมันค่าอย่างยังวาอยู่นี่ล่ะโอ้แน่นอนแน่นอนขอ้งเขาอีหลี
โอ แน่นอนหมานอีหลี
เข้าอีหลีว่ะ สามแต้มครับสามแต้ม
สามแต้มแล้วคุณ
หมู่หนึ่งครับผม
เจ้าหมูหนึ่งโอ้มีตัวใหญ่เนาะ
ก็เสียงดีๆ แน่นอนอีหลีครับคุณเงียบโกโก้โกโก้อยู่ครับ
คุณเข้าแล้วคุณ มันเข้าแล้วบ่
หลายอยู่
สามแต้มแล้วครับ
อากาศดีครับผมเมื่อน่ะ
เจ้าหมูหนึ่งผมแต้มหนึ่งอยู่ครับโอ้ยหัวจะเหยียบได้
หมันสุคนครับ
จานจูไปทางไหน
อาจารย์อยู่ทางคุณใช่ผม
โอเคครับผม เดี๋ยวรอรุ่นใหม่ต่อไปครับผมไปทางไหนนะ
คุณต่อไปครับผมครับ
โอเคครับผม
มันครับผม
เป็นไงบ้างครับจานจู
ได้หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้มเฉลยเจ้า
เจ้าอ่าง
อ่างจัดอีกแล้ว
จัดให้ครับ หนึ่งแต้มครับ
โอ้โหหนึ่งแต้มสวยๆนกเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
ก่อนถึงวัดนะมันมีนกเยอะอยู่มีป่านึงอ่ะ
ใช่ครับเยอะมากเลย
เยอะตรงนั้นอ่ะแต่หมามันเยอะผมไม่เข้าไปโอ้นี่เจ้าอ่างครับผม
ครับผม
เห็นจานแว่นไหม
เห็นครับอยู่ข้างหน้า
ว่าจะ ข้ามไปนี่มันคือไหมหรือว่าจะลงไปนู่นลงไปนู่นลงไปนู่นเลย
ไป แล้วแต่พี่ครับ
ลงไปนู่นเลยต่อไปนี่ก็ อีกไกลอ่ะแล้วก็วนออกไปนู่นไปเข้านู่น
ครับ
เดี๋ยวดูจานแว่งไปข้างหน้านี่ก็ได้ไป
ครับผม
ไปข้างหน้านี่เราไปเจอ ซอยเขาวนออกไป
ได้ครับ
ไปถนนแล้วก็ค่อยกลับ
ครับผมครับ
โอเคครับผมจานจูหมานแล้ว หนึ่งแต้มผมก็หนึ่งแต้มเหมือนกัน
แต้ม
โอ้ฝืด
ยาก
ยากนะ
เหนียวเหนียวเหนียวจัด
เหนียวเหนียวเหนียวโอเคถือว่ามาสนุกสนานเนาะ
ครับ ครับผม
โอเคครับผม กลับไปไหนจานจู
ได้อีกแต้มหนึ่งครับ
โอ้หมานแต่ จานแม่งก็ได้สองเลยแต้มกัน
ครับแม่นครับได้นกด่างผมแม่นเราไหม
โอ้นี่ก็ได้ถอนน้ำผาไว้นี่
เห็นมันเสียงเจ็บๆหน่อยครับ
เจ้าอ่าง
เจ้าอ่างจะให้แต้มที่สองครับ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวเลย จับพวกน่า นี่อาจารย์นี่ไปใส่เสานั่นไปมันมีสะพานปูนลงมานั่นจะมีมันเสาฟังนั่น
ครับ ครับผม
มีเสียงเหล็กอยู่
ครับ
ใส่เสาต้นกอไผ่แห่งนี้ครับ
ครับผม
โอเคครับผม
เกี่ยวครับสองแต้มครับผม
สองแต้มไม้เดียวอ่ะ
หมายเดียวเลยนกด่างครับแม่กับลูกเลยพอลูกเลย
โอ้โห
ด่างครับด่างพอกระด่างลูกกระด่าง ว่าสิแพ็คคูแล้วตัวนึงมาอยู่ข้างๆด่างคือกัน
ที่ ที่
ตัวนั้นหางขาวแห้งเนี่ย
ที่
บิน ตัวแรกตัวพอมันออกมาเนี่ยคอยสังเกตเราลงจากสายไฟมาหางคือขาวแห้งแท้วะ
อืม
วันนี้ไปคู่กอกกอกอยู่แต่คู่เสียงฝาดฝาดหน่อยๆหรอก
อืม อืมอืม
ใส่สายไฟมาเนี่ยนาตรงค้อนว่ามันพี่แล้ว
อืม
เว้ยโดดเว้ย
อื
<laughs> ง่ายไปใส่กกกระเดาเนี่ย
ม
เข้าเดียวนกบ้านเฮียขึ้นนะปั๊บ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 ออกจาก
อืม
เฟียมาเอาคือเขาขาวแปลกๆสิหรอกนกอีหยังน้อวะ
อืม อืม อืม
ไตห่อนนกตอมาไหมไตขึ้นไปไหม
อืม อืม
ไปเหยียบมันเนี่ย
คุณมันอยากขึ้นเหรอ
นี่
เฮ้ยพ่อเสือมาเบิ่งเบิ่ง
ตัวคูมาอีก
ที่
ตัวคูออกมาอีกตัวหนึ่งอีก
โอ้จานแว่นในนกด่างครับพี่น้อง
ได้ทั้งบัวเต็ม
เจ
บัวเต็มพร้อมตัวหนึ่ง
โอ้ หาแต้มถุงแตกเลยครับเอาไปใส่ตัวหนึ่ง โอ้
นี่ตัวด่างตัวลูกมันเนี่ยตัวลูกมัน
คุณ คุณ
ใช่ตัวพอมันกระด้างด้วยกัน แต่ตัวพอมีปีกแก้ว ตัวพอมันปีกแก้วดอก
มันหายไปใส่ตัวหนึ่ง
นี่ละนี่ตัวหนึ่งตัวสีตัวใดท่านละ นี่ปีกมันสี
อืม
ขาวๆดอกๆมันขาวต่างกันเนี่ย เสียง
นี่บอกขอคู่แล้วนี่
หัวคู่
มันยอมลง
กินมันครับตัวนี้แหละ
เขาล่มเหียกข้ามคู่ข้ามหมดเลยนี่
แม่น
โอ้เดี๋ยวนกจันไว้ในนก
ตัวหนึ่ง
หนาด่างครับ
ด่างทั้งดาวปนี่
นี่ครับ
นกลูกเยอะพาที่มันไข่อยู่หันละสิแม่น
เมียนละมันก็สิลูกมันแยงก็สิไข่แล้วเนาะ
ลูกมันเยี่ยมกับสิไข่จังซี่นะ แล้วตัวหนึ่งตัวใดวะตัวนี้นี่ตัวนี้มั้งนี่ตัวนี้ละ
ดังอยู่
ตัวนี้ด่างอยู่ปีกกับหางด่างหลายตัวนี้นี่ออกขาวหลายตัวนี้
อืม
สองตัวที่มันแม่กับพ่อกับลูกกันนะ
อืมอืม
เพราะว่าตัวหนึ่งเสียตัวหนึ่งอยู่หันน่ะตัวนั้นไล่ข้อท่อนออกไปตัวนี้ไล่ข้อออกก็
อืม
ตัวพอเสียงบ่ยี่ดอกเสียงกลางๆตัวพอมันขอยินเสียงอยู่
อืมอืม อืม อืม นะครับล่อรุ่นมาไหมครับผม จันจู
ครับผม
กี่แต้มครับ
ได้2 แต้มครับ
2 แต้มนะโอ้สุดยอดแล้ววันนี้
ครับผม ครับ
ถือว่าเที่ยวมากเนาะ
ครับ
นกคนก็มาเล่นบ่อย
ครับผม
โอเคครับผม จานแว่น5เนาะ
จานแว่น5ครับวันนี้ครับผม
โอ้สุดยอดครับ
คนเดิมคนเดิม
โอ้
คนเดิมคนเก่า
สูงบ่ได้ได้วะ
ยังว่ากันเขาละออกยาก
โอ้
กันเขาบักมูหนึ่งละออกยากเพิ่นน่ะ
แน่นอนแน่นอน โอ้จะเปลี่ยนนกต่อซะบ่เหรอ
นี่พะเนียดกับเปลี่ยนแล้ววันนี้ก็เปลี่ยนนก
ครับผมของผมจะ3ครับมาแรงน้อยนึงครับผม
นี่ไปแม่จานั่นคนเก่าเด้ครับเอ้ยบัดเนี่ย
ครับผมสำหรับ EP นี้ผมกับทีมงานกับสิไปเพียงเท่านี้ครับผมก็ คือเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ นั้นนกเขาใหญ่เด้อครับผม ฝากทีมงานดังไงนะครับผม
ครับผมทั้งดังนี้ดังน้อยดังเต
นี่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอเคครับ